สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Bankgarmo เกม caster วันนี้จะมา cast เกม The Witch House หรือบ้านแม่มดนั่นเองโอเคครับ หลังจาก part ที่แล้วเราก็ยังติดกับไอตัวห่าอะไรไม่รู้อะ <laughs> คือผมมัวแต่วิ่งหนีลุกลี้ลุกลนเลยลืมดูว่ามันเป็นตัวอะไรตัวมันเป็นตัวอะไรครับ <laughs> ผมก็ยังไม่แน่ใจนะหมาอะไรหรือว่าอะไร <laughs> นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผม cast อยู่ ตอนนี้เป็นเวลา 2:30 ครับ คือผมอยากจะได้บรรยากาศความน่ากลัวที่สูงสุดไงตอนเลยมา cast ตอน 2:30 แล้วก็ปิดไฟตอนนี้ บรรยากาศน่าจะได้ทีเดียวครับ แต่ผมลืมนึกไปว่าไอ้ห่าถ้ามึงทำเสียงดังเนี่ย คนข้างบ้านหรือว่าพ่อแม่ผมที่นอนอยู่ห้องข้างๆเนี่ยเขาก็จะออกมาด่ากันไอ้ห่ามาเล่นอะไรกันตอนนี้นะโอเค ก็เลยจะต้องใช้เสียงที่ เบาลงมานิดนึงต้องขออภัยครับ อาจจะเอ็กไซแบบสติแตกแว่อะไรไม่ได้ดังมาก เพราะว่ากลัวจะโดนด่านะโอเค ต้องขออภัยครับ แต่ว่าน่าจะได้ ความน่ากลัวแบบเต็มที่อ่ะผมเน้นตรงนี้นะ โอเค มาเริ่มเลยดีกว่า น่าจะ ผ่านในครั้งเดียวนะ โอเคครับ ผ่านเลยผ่านเลย อย่าสนใจครับ เป้าหมายของเราก็คือ Book of Death ไม่อ่านใส่เข้าไป โอเคครับ มา กูจะให้ผ่านในรอบเดียวนี่แหละ คอยดูครับ เฮ้ยโอ้มา หลบเป็นไงโหเรียบร้อยครับ ไม่น่าพลาดได้อย่างงี้ ออกจากห้องออกจากห้อง โอ้โห อย่างที่บอกครับ นี่สำเร็จได้ในครั้งเดียว โอเค save เลยกู นะ โอเคครับ กลับไปเอาผีเสื้อ ผีเสื้อโมเดลผีเสื้อสีน้ำเงินอยู่ข้างใน ก็หยิบมา ได้โมเดลผีเสื้อ โอเคครับ แค่นี้ใช่ไหมในห้องนี้ เดี๋ยว ไอ้ห่านี่ เมื่อกี้มึงวิ่งไปแล้วไม่ใช่เหรอ เอ้า มึงกลับมาแล้วเหรอ หรือว่ามึงพักเบรกไปเข้าห้องน้ำวะ <laughs> ไอ้ห่านะครับ โอเค save ก่อนกันพลาดนะ โอเคครับ ก็คงเอา อ๋อ ผมจำได้แล้ว คือมันมีป้ายบอกอยู่ตรงนี้ครับ ผมจำได้แล้ว เดินเข้าไป แมงมุมมีสายตาที่ไม่ดี มันยังไม่สามารถที่จะบอกเลยว่าสีไหนเป็นสีไหนครับ ก็คือว่า แมงมุมสายตาไม่ดี ถ้าเราเอาไอเนี่ย โมเดลผีเสื้อเนี่ยไปติดแทนผีเสื้อตัวจริง แล้วก็แมงมุมก็จะบอกไม่ได้ แล้วเราก็จะรอดจากการโดนแมงมุมกัดหัวใช่ไหมต้องลองดูครับ โอเค หยิบมา ใส่แมงมุมโมเดลเข้าไป โอเค มันน่าจะรอดแล้วนะ รอดปะวะ กูไปแล้วครับ หุย ก็พยายามจะไม่เสียงดังนะ <laughs> แต่มันตกใจมันก็ต้องเสียงดังว่ะครับอุ้ยโอเคนะมีอย่างเดียวใช่ไหมโอเคกูน่าจะรอดละ โอเค ผีเสื้อได้บินออกไปจากมือของคุณและก็หายเข้าไปในกำแพง ได้ยินเสียงเปิดล็อกจากที่ไหนสักแห่งโอเคครับ ผ่านแล้วเอา เดี๋ยวแมวหุย เฮ้ย มึงอะไรเนี่ยฮะ ธงลงมาจากกำแพง มึงมีปัญหาถึงลงมาฮะ มึงด้วยอีกตัว แม่งแต่ตัวมีปัญหาทั้งนั้น เฮ้ยเอ๊ะเดี๋ยว ประตู ทำไมมันเปิดแง้มไว้ครับปกติมันไม่เปิดแง้มไว้ไม่ใช่เหรอต้องรอเข้าไปดูครับ ได้ยินเสียงอะไรติ่งๆมั้งครับ อู้ โอ้ ไอหานี่ ขอเชือกจากเราเพื่อมารัดคอตายเหรอ แต่ว่าการรัดคอตายนะครับการรัดคอตายในความเป็นจริงแล้วมันจะไม่เรียกเลือดออกมาจากปากนะครับการที่รัดคอตายแล้วเลือดออกจากปากเป็นแค่การเสริมเอฟเฟกต์ให้หนังให้มันดูเหมือนว่าตายจริงเท่านั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วเวลาเรารัดคอตายเลือดจะไม่ไหลออกจากปากครับนี่เป็นทฤษฎีที่ผมได้จากโคนันโดยตรงครับอ่านมาหลายรอบนี่ ทำเพื่อนะครับ มีคนแขวนคออยู่กับเชือกก็ กูนึกว่ามึงจะมามัดหนังสือฮะมัดคอตายอยากได้มัดคอตาย บอกกูดีๆก็ได้นะ แต่บอกกูคงช่วยไม่ได้นะโอเคก็สเพสตานะขอให้เป็นสุขเป็นสุขเถิดอะไรอย่างงี้หุย เฮ้ยไปกูไม่อยู่แล้วแม่ง ยิ่งทะเลถลายยิ่งน่ากลัวโอเคประตูเปิด โอเคเฮ้ย เดี๋ยว ไอ้นี่อะไรครับ กระสอบทรายหรือว่า หมอนมันคล้ายๆหมอนหรือไม่ก็กระสอบทรายครับ แต่จากการเหยียบแล้วน่าจะเป็นกระสอบทรายใช่ไหมเพราะมันได้ยินเสียงกรับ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  กดไม่ได้เลยครับว่ามันคือกระสอบอะไร โอ้แมว ยาว โอเคเซฟ นี่อะไรเอ่ย กำแพงเต็มไปด้วย คราบสีแดงที่เหนียวเหนียว ไม่บอกด้วยครับเป็นเลือดหรืออะไรเปล่าคราบสีแดงที่เหนียวเหนียว อะไรอะเฮลบูบอยอะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันบอกไม่เคลียร์นะ <laughs> โอเคไปห้องถัดไปนะ เฮ้ย มากันอย่างนี้เลยเหรอ ไอชิบหายนะครับ <laughs> ตายกันดื้อๆเลยนะ ปกติมันน่าจะมีป้ายบอกว่าห้องต่อไปจะมีอะไรแต่อันนี้ไม่มีบอก กระดาษอะกระดาษสีขาวอะ โอเคครับ มาใช่ไหมมากูรู้แล้วเอาจะได้แน่ไม่ได้แดกครับพี่น้องอ่อนเลยอ่อนเลยนะอุ้ย เจ๋งเจ๋งได้มึงดีดีเอางี้ใช่ไหมโอเคมามึงมากูรู้หมดแล้วกูหลบเป็นไงมึง ไม่ได้แดกนะครับเป็นไงโจนึกว่าแน่นะครับโอเค ไอ้นี่อีกแล้ว กดได้ยังกดได้แล้วครับ เป็นกระสอบทรายคุณสามารถเห็น เศษอะไรเล็กๆข้างใน ดูสิครับอยากรู้เหมือนกันว่าคืออะไรครับ เต็มไปด้วยศพแมว โหแปลว่ากระสอบที่เราเห็นตรงบันไดตรงนั้นก็ศพแมวล้วนๆเลยเหรอ โอ้โห เอ้ยแล้วเราสังเกตกับผมไหมครับผมก็ save กับแมวดำนะ เนี่ย แมวดำ มันอยู่แถวนี้ป่ะเนี่ยอ๋ออยู่นี่อยู่นี่เนี่ยแมวดำครับเย้ อ๋อแล้วก็ที่นี่เป็นบ้านแม่มดนะ ไม่รู้ใช่ไหมใช่ไหมกูไม่รู้มั้ง <laughs> ไอ้ห่านะครับเข้ามาถึงขนาดนี้ก็ต้องรู้แล้วแหละแต่ว่า โอ้ยมีรอยเลือดด้วย โอ้โห ผมติดใจกระสอบทรายที่เต็มไปด้วยศพแมวแล้วเราต้อง save กับแมวดำมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันป่ะครับน่าสนใจอยู่นะ โอเคครับเริ่มสำรวจทีละห้องแล้วกัน เดี๋ยวอ่านกระดาษก่อนเลยครับ ผมได้เรียนรู้อยู่อย่างคือเราจะต้องทำตามที่กระดาษบอกแล้วเราจะปลอดภัยครับDo you like frog คุณชอบกบไหม ถ้าจะถามกันจริงๆก็ต้องไม่ชอบครับ กบในชีวิตจริงอ่ะแม่งเป็นอะไรที่ลื่นเลือดไหลแค่ยิ่งคางคกนี่ยังไม่ต้องพูดถึงตะปุ่มตะป่ำนี่เห็นแล้วอยากจะอาเจียนนะครับ ใครที่ชอบกบในชีวิตจริงมั้งครับ น่าจะน้อยนะ <laughs> โอเค แล้วไงต่ออ่ะก็คุยกับไอ้นี่กบอ่ะ อ๋อ พยักหน้าหรือว่าส่ายหัวครับ คำถามก็น่าจะเป็นที่เราก็อ่านกระดาษมาครับว่าชอบกบไหม ถ้าส่ายหัวไม่น่าจะได้อะไรงั้นผมขอพยักหน้าไปเลยแล้วกัน <laughs> อ้าว กบมากับคุณโอเคครับเราได้กบแล้วเหรอไหนขอดูหน่อยกบที่หลงทางกำลังหาทางกลับบ้านโอเคงั้นกูต้องหาบ้านให้มึงกลับใช่ไหม <laughs> ลำบากกูอีกเนี่ยมึงอะไรเนี่ย <laughs> น้ำที่สีฟ้าใส น้ำสีฟ้าใสบ่อน้ำตรงกลางภายในบ้านแม่มด แปลที่แปลกตาดีเหมือนกันนะ โอเคห้องถัดไป ห้องนี้ล็อกอะเดี๋ยวเซฟกันโอเค อะไรเนี่ย อ๋อกดดูกัน เป็นสะพานที่เล็กมาก ลองมองไปตรงนู้น คุณสามารถเห็นคันโยกอ๋อ ลองตรวจสอบสะพาน มันเล็กกว่าขาคุณสิ มันจะหักได้ทันทีจากน้ำหนักของคุณ ก็ ข้ามเลยไหม ข้ามเลยครับตรงจุดเซฟอยู่ตรงนี้ตายก็ไม่ต้องกลัวครับจริงเหรอข้ามไปเถอะตายกูไม่เคลียร์ไม่อะไรอยู่แล้ว อู โอ้ ค่อนข้างสูงนะครับเมื่อกี้ <laughs> โอเคครับ ก็ไม่ได้แปลกใจเท่าไหร่นะ ก็เตรียมตัวไว้แล้วนะ โอเคครับ งั้นทำไงครับ ห้องอื่นก็ไม่น่าจะต้องกลับไปแล้วนะ ประตูนี้ยังเข้าไม่ได้ ปริศนาของมันก็น่าจะอยู่ใน2ห้องนี้ ห้องกบไม่น่าจะมีอะไรแล้ว งั้น ถ้าจะยังไงอะ ห้าม3อย่างนี้ไม่ช่วยอะไรแล้ว ถ้ามันจะมีอะไรให้ผ่านก็ต้องเป็นกบใช่ไหม พอเราเพิ่งจะได้มาเมื่อกี้แล้วก็น่าจะเป็นตัวที่ไขปริศนาของตรงเนี้ย ถ้าให้กบเดินข้ามไปได้ปะ เพราะว่าขาเรามันใหญ่กว่าใช่ไหม แต่ขากบน่ากระโดดไปได้ แต่กบมันจะแสนรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ อ้าว มีตัวเลือกให้จริงๆด้วยครับ ส่งกบไปตรงข้าม ส่งไปครับ ไอ้ย่า ล่าเริงด้วยนะ ไอ้ย่า Holy shit Best Frog ever เป็นกบที่ฉลาดที่สุดในโลกแล้วมั้งเนี่ย <laughs> กระโดดไป กระโดดผ่านกำแพงไอ้ทุยสะพานเล็กๆ แล้วก็เข้าไปดึงคันโยกได้ด้วย ไม่เอาแรงมาจากไหนวะดึงคันโยกไอ้ห่า โอเคครับ เอ้ย สาวผมม่วงอย่างเงี้ย ต้องการอะไรวะฮะ คือไม่อยากจะคุยก็ออกมาคุยกันตรงๆก็ได้นะ ไม่ต้องแวบไปแวบมานะ โอเคนะ <laughs> นะ กบเรานี่ถ้าอาจจะมีประโยชน์ครับ อาจจะใช้ได้หลายกรณี โอเค ประตูเปิดละ อือฮึ โอ้โห ห้องนี้ เดี๋ยว ห้องต่อไปไปได้ยัง ยังนะ โอเค ห้องนี้ เดี๋ยวอ่านกระดาษครับ เดี๋ยวสิ่งแรกต้องทำครับ จำไว้เลยครับ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือต้องอ่านกระดาษครับ มันจะบอกให้เรารู้เลยว่าเราต้องทำอะไรในนี้นะ โอเค Make a mirror image ทำภาพกระจก โอเคครับ make sense อยู่ครับ เพราะว่านี่ครับ ทางที่เราเข้ามากับทางตรงประตูมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ตรงกลางก็จะเป็น ห้องสองห้อง ที่คล้ายๆกันแต่ว่ายังต่างกัน เราต้องทำให้เป็นภาพกระจก คือทำให้เหมือนกันใช่ไหมโอเค กบ เดี๋ยว กบ อ๋อ นี่เป็นตุ๊กตากบนั่งกับเก้าอี้ งั้นสิ่งที่เราทำคือ ผมว่าน่าจะวางกบก่อนใช่ไหม วางกบตรงนี้เพื่อให้เหมือนกับตรงนั้น โอเค ทีนี้ก็มีอะไรอีก กระถางต้นไม้เหรอ ดันตรงนี้ เดี๋ยวกด มันเป็นกระถางต้นไม้ที่เป็นของตกแต่งแล้วก็ถูกติดกับพื้นเหรอ งั้นก็ต้องไปขยับตรงนู้นใช่ไหม ตัวนี้น่าจะไม่ขยับ ได้เลยครับ โอเค งั้นก็เลื่อนเลยครับ มันก็จะมีตรงฝั่งหนึ่งมันก็จะมีตัวต่อกับพื้นเพื่อให้เราทำตามอีกฝั่งใช่ไหม พอถ้าเลื่อนได้สองอันแล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จนะ โอเค โอเคครับ เหมือนกันแหละ ทีนี้ก็กุหลาบเก็บมาก่อนครับ มันไม่มี เก็บมา โอเค ทีนี้ก็ แล้วไอ้นี่อะไรวะไอ้นี่มาจากไหนวะเนี่ย ชิ้นส่วนสตรอเบอรี่เค้กที่ติดอยู่กับโต๊ะถ้ามันติดอยู่ตอนแรกผมคิดว่าผมจะเก็บมาเพื่อให้มันเหมือนกันแต่ถ้ามันติดอยู่แปลว่าเราต้องหาอีกอันนึงมาใส่เพื่อให้มันเหมือนกันนะโอเค ทีนี้สตรอเบอรี่เค้กมันอยู่ตรงไหนอะ ในนี้ปะ ตู้ที่เต็มไปด้วยชาแล้วก็พวกของขนมขบเคี้ยว ไม่มีอะไรที่ดูเหมือนจะขยับได้เลยอ่าฮะ งั้นอันนี้อ่ะ อ่าฮะอ๋ออันนี้ขยับได้ครับ เดี๋ยวแล้วเราจะขยับทำไมผมจะมาหาขนมเค้กไม่ได้จากอ๋อเออใช่มันไม่เหมือนกันอยู่ป่ะครับ เออมันไม่เหมือนกันนี่หว่าเออโอเคครับงั้นเราต้องเปลี่ยนตรงนี้ให้เหมือนกันด้วยโอเคเปลี่ยน อันน่ะเป๊ะครับโอเค ภาพ ข้างบนรู้สึกว่าถ้วยชาจะเหมือนกันแล้วแต่ภาพยังไม่เหมือนนะผมลองเปลี่ยนภาพได้เลย ภาพขนาดใหญ่แขวนอยู่บนกำแพงมันมีสวิตช์ให้ด้วยโอเคกดแปะเปลี่ยน อ๋อ เอาได้เลยนี่เฮ้ยง่ายเว้ยโอเคครับ ทีนี้ที่เหลืออยู่ก็จะเป็นชิ้นเค้กตรงตู้นี้ป่ะ ตู้ที่มีของมากมายอ๋อมีชิ้นส่วนเค้กโอเคเอามาโอเคครับนี่ก็เอาเค้กมาวางตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยว วางสิตรงนี้ เดี๋ยว หุยเนาะ วางเค้ก วางโอเคครับเหมือนกันแหละ น่าจะเป๊ะแล้วนะ ก็เหมือนกันหมดแล้วนี่โอเคครับออก เอา ยังล็อกอยู่เหรอวะ เอา ยังไงวะเนี่ย มีส่วนไหนที่เหมือนกันเหรอเดี๋ยวผมขอใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งในการพิจารณาครับว่ามีอะไรที่มันยังต่างกันอยู่ นี่เกมจับผิดเลยนะครับเนี่ยผู้ชมมาเล่นด้วยกันได้ครับ ว่ามันยังมีอะไรที่ต่างไปมันต้องเป็นกระจกที่สมบูรณ์ไม่งั้นมันจะผ่านไปไม่ได้ใช่ไหม อ่าฮะ ตรงไหนวะ เฮ้ย ผมเจอแล้วเฮ้ยผมเจอแล้วเฮ้ยผู้ชมเจอยังครับ เฮ้ยโหแม่งโหโคตรตาดีอ่ะทำได้ไงวะโหผู้ชมเห็นนะเห็นนะไม่เห็นนะผมเฉลยนะเฉลยนะโอเคครับทุยลีลาได้โอเคครับ เห็นไหมครับดอกกุหลาบครับ ทางซ้ายนะครับนับดูครับมันมี1 2 3 4 5ดอกใช่ไหมครับแล้วพอนับทางขวาดูครับ1 2 3 4 5 6 6ดอกใช่ไหมล่ะโอเคครับทีนี้ที่เราเก็บดอกกุหลาบมาก็จะสมเหตุสมผลครับว่าเราจะเก็บดอกกุหลาบตรงโต๊ะเพื่อมาใส่ตรงนี้ให้กลายเป็น6 2อันใช่ไหม Genius Bankgarmo strike again bitches โอเคครับใส่เข้าไป แม่นี่ก็ไปแล้วใช่ไหม แหม ออกครับ เอา ยังไงวะเนี่ย ยังขาดอะไรอีกอะ เทียนก็ไม่น่าจะเกี่ยวนะเทียนก็ติดกับโต๊ะครับ ครั้งนี้ก็ติดกับโต๊ะแล้วนะ เดี๋ยวผมขอดูอีกที เหมือนกันทุกอย่างนะครับ เป๊ะมากเลยอะมีอะไรไม่มีอะไรที่เป๊ะได้เท่านี้เลยแล้วอะ ถ้าจะขาด ถ้าจะมี มันก็มีแค่กระดาษไปเนี่ย เนี่ย ทำให้เป็นภาพกระจกอ่ะ อ๋อ เอากระดาษลงมาด้วย จีเนียส Bankgarmo อีกแล้วครับ เอาลงมานะ ห้องซ้ายขวากลายเป็นกระจกแล้ว นี่เสียงปลดล็อกที่แสงโอเคครับ นี่ โอเค กูไป save ก่อน อ้าว อ๋อ ต้องเอากบไปด้วยเหรอ <laughs> นึกว่าต้องทิ้งไว้ที่ห้องนี้ อ๋อ เอามาแล้วห้องก็ไม่ล็อกเหมือนเดิมใช่ไหมโอเคครับ ขอแค่ทำให้เหมือนกัน แล้วก็ทำอะไรได้แล้ว โอเค save ไปที่ห้องถัดไปครับ ประตูเปิด โอเค
แหมหมดเวลาก่อนขออภัยด้วยนะคะ หากใครมีข้อสงสัยใดๆอย่าลืมทิ้งไว้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ แล้วเดี๋ยวดิฉันจะไปตอบให้ค่ะ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็อย่าลืมนะคะ ที่ชอบกดไลค์ Subscribe ไว้ดูอีกรอบ รักษาสุขภาพหวัดไม่ดีกันนะคะ
<laughs>